เพื่อนๆครับ เวลาเราหยอดใช้กาหยอดขนมครกนะครับทำไมเราถึงจับกาแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าจับแบบนี้นะครับ มันจะถนัดกว่าจับแบบนี้นะครับ ถ้าจับแบบนี้ครับมันหยอดแป้งไม่ถนัดนะครับ ดูนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันทำให้เราหยอดไม่ถนัดเห็นไหม แต่ถ้าว่าเรา เปลี่ยนนะครับ มาจับแบบข้างๆอย่างนี้ครับ มันจะทำให้เราหยอดแป้งได้ถนัดขึ้นคล่องขึ้นครับแบบนี้เห็นไหมดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญครับที่สำคัญก็คือตูดครับตูดต้องให้ลอยนิดนึงครับอย่าให้ติดอย่างนี้นะครับ ติดอย่างนี้หยอดลำบากนะครับ ต้องให้ลอยขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วหยอดแบบนี้ครับ เห็นไหมมันก็ทำให้เราหยอดแป้งได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับเพื่อนก็อย่าลืมครับเอาวิธีนี้ใช้ด้วยครับ จับกาจับที่มุมแบบนี้นะครับ แล้วหยอดมันก็ทำให้เราหยอดแป้งได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับ แบบนี้นะ ดูนะครับ เดี๋ยวจับนี้ดูทีนะเห็นไหมครับ จับตรงนี้นะ เห็นไหมครับ จับแบบนี้มันจะหยอดไม่ถนัดครับเห็นไหมครับ มันจะ ไม่คล่องมือเห็นไหมครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะอึดมันจะเกร็งๆครับเห็นไหมครับ แบบนี้เห็นไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาจับตรงนี้แล้วหยอดเห็นไหมครับ มันก็ทำให้เราหยอดแป้งได้ง่ายขึ้น โอเคครับเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะครับ ไปใช้ดูนะ